เป็นหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตครับผมในสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารครับ
เอส ซี จี ไอ Master Program ครับ
เรียนนิเทศศาสตร์สื่อสารแบรนด์ค่ะ
ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตครับสาขาวิชาภาษาไทยครับ
เรียนปริญญาเอกค่ะ สาขาวิชาไทยศึกษาค่ะ
เรียนศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาไทยศึกษาครับ
ก็สำหรับปีแรกนะครับผมจะเป็นการเรียนในการปูพื้นฐานนะครับทักษะภาษาอังกฤษทั้งสี่ skill นะครับไม่ว่าจะเป็นฟังพูดอ่านเขียนแต่จะเป็นในระดับที่เป็นวิชาการมากขึ้นครับแล้วก็จะเรียนรู้ในด้านของระเบียบการวิจัยแล้วก็รูปแบบของงานวิจัยครับรวมไปถึงโครงสร้างความเป็นมารูปแบบของภาษาศาสตร์ในเชิงประยุกต์ด้วยครับผม
เรียนเกี่ยวกับทางด้าน จี ไอ เอส Remote Sensing จี เอ็น เอส เอส ภาพถ่ายดาวเทียม ตอนนี้ก็ปีแรกจะเรียนอยู่ที่ประเทศไทยครับ เรียนที่มหาวิทยาลัยบูรพาครับ ส่วนปีที่สองก็จะไปต่อที่มหาวิทยาลัยอู่ฮั่นประเทศจีนครับ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เป็น Double Degree นะครับ ได้สองใบปริญญาครับ
เรียนเกี่ยวกับ Consumer Insight ค่ะ แล้วก็เรียนทั้งการใช้สื่อออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยค่ะ อีกทั้งที่สำคัญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างแล้วก็สื่อสารแบรนด์ค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่ได้นำไปใช้จริงๆก็คืออ่าการเป็นผู้ประกอบการขั้นต้นค่ะ
ก็เรียนครบทุกศาสตร์ในในสาขาวิชาภาษาไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษาศาสตร์นะครับเราจะเน้นไปทางไวยากรณ์นะครับวรรณคดีวรรณกรรมรวมถึงคติชนวิทยาครับในในส่วนของการจัดการเรียนการสอนนี้นะครับอาจารย์ก็จะเน้นไปที่ในส่วนของงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ประเภทนั้นๆเพื่อให้นิสิตได้ค้นหาแนวทางที่ตัวเองจะไปจัดทำในส่วนของ วิทยานิพนธ์ที่ตัวเองจะต้องทำหลังจากเรียนจบ coursework เสร็จเรียบร้อยครับ
เรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็สังคมของประเทศไทยค่ะ แล้วนอกจากนี้ยังเรียนทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสังคมวิทยา แล้วก็รัฐศาสตร์ แล้วก็มนุษยวิทยาเป็นต้นค่ะ
หลักสูตรที่เราเรียนนะครับก็จะมี ระเบียบวิธีวิจัยแล้วก็มีมีวิชาเลือกก็จะเป็นพระพุทธศาสนาและจิตภาวนาร่วมสมัยแล้วก็มีทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับจริยศาสตร์ด้วยครับ
อย่างแรกเลยนะครับประทับใจในด้านของอาจารย์ผู้คุมวิชาครับอาจารย์มีความเป็นมิตรนะครับ friendly นะครับมีช่วยเหลือนิสิตในทุกๆด้านนะครับรวมไปถึง สภาพแวดล้อมการสอนต่างๆนะครับก็เป็นไปได้ด้วยความราบรื่นนะครับนิสิตตัวผมเองเนี่ยก็เรียนได้กันอย่างแบบสนุกสนานเลยนะครับได้รับทั้งความรู้ความสนุกก็ enjoy มากๆครับผม
ได้มาเจอการเรียนการสอนใหม่ๆ สภาพแวดล้อมที่ดีครับ มหาวิทยาลัยสวย อยู่ใกล้กับหาดบางแสน แล้วก็ได้เจอเพื่อนร่วมชั้นครับที่หลากหลายมาจากหลายหน่วยงานครับ การเรียนการสอนที่ทันสมัย อาจารย์ที่มาจากทางจิสด้าและทางมหาวิทยาลัยบูรพาเองครับ
ประทับใจอาจารย์ตัวผู้สอนนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความทันสมัยต่อเทรนด์ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของหลักสูตรค่ะที่ประทับใจเพราะว่ามีความเข้มข้น แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นผู้ประกอบการอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็นำไปปรับใช้ ซึ่งตอนนี้ผลที่นำไปใช้ก็ประสบความสำเร็จมียอดขายที่เพิ่มขึ้นจริงๆค่ะ
อันดับแรกเลยก็คือประทับใจตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่วันที่มาสอบข้อเขียนมาสอบสัมภาษณ์ที่ทางคณะนะครับ อาจารย์ทุกท่านก็เป็นกันเองนะครับ อาจารย์ทุกท่านให้คำแนะนำเป็นอย่างดีมาตั้งแต่วันแรกที่เรามามาที่คณะแห่งนี้นะครับ แล้วก็ความประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือประทับใจในเรื่องของเนื้อหาของของรายวิชาที่เราได้เรียนในในส่วนของ coursework ก็จะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะลุ่มลึกนะครับลงไปถึงแก่นของของภาษาไทยจริงๆในในแต่ละศาสตร์เลยครับ ก็เป็นความประทับใจครับ
สาขาวิชาไทยศึกษาเป็นสาขาวิชาที่มีขอบเขตกว้างค่ะ ก็หมายความว่าไทยศึกษาจริงๆแล้วหมายถึงไทยศึกษาที่ไม่มียอยักษ์เพราะว่าเราคนจีนก็เรียนภาษาไทยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าไทยศึกษาก็มีความรู้เกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ไทยที่ไม่มียอยักษ์อย่างเช่นมณฑลยูนนานของประเทศจีนเรามีชนชาติไทยก็เป็นหนึ่งของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยที่ไม่มียอยักษ์ แล้วก็เรียนสาขานี้ก็ทำให้เราคนจีนมีโอกาสได้เรียนรู้วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของ ชนชาติไทยที่ไม่มียอยักษ์ค่ะ แล้วก็ทำให้เรามีโอกาสได้หาช่องทางในทำความร่วมมือในอนาคตค่ะ
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากที่สุดก็คือว่าในสาขานี้ได้จัดเรื่อง field trip นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะแตกต่างจากการเรียนที่จริงมากครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียน ที่ไทยก็รู้สึกว่าได้เปลี่ยนแปลงกับการเรียนด้วย รวมถึงการลงพื้นที่ที่จะทำให้เราได้องค์ความรู้ใหม่ๆด้วยครับ ขอบคุณครับ